สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมทุ่งนานะคะ มาเก็บอีกระปู ฝนตกแรงมากน้ำท่วมทุ่งเลย บรรยากาศทุ่งนา ตอนนี้กำลังไถ นาค่ะ นาคนอื่น ติดถนนใหญ่ อันนี้นาที่จะเช่าค่ะ 10 ไร่ มีสักตัวไหมเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะตกอีกแล้ว อุ้ยเหยียบต่อ เอ้า มันท้องไววาจังเลย
ไข่เต็มท้องอยู่เลยออกเลย
โอ้มันกลัวกล้องวิ่งหนีเลย
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว เอาไป